อ่าแซ่บนี่ ออกกระเมนนะออกกระซิว ทอดปลาตำหุง อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่าน นี่ก็เป็นช่วงสวยๆนะช่วงเที่ยงๆก็แม่นนะเกือบเที่ยงละ วันนี้มาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ๋ยมากับ สายมานเพิ่น
โอ้โห
มา
สบายดีพี่น้อง
มาหาเสื้อมองนะเสื้อมองเอาป่าอยู่ห้วยนี่ นี่ ห้วย
ควาย
ห้วยควายห้วยควาย <laughs> ปลายห้วยควายนะ นะปลาเนี่ยเป็นแผ่นอยู่
อันนี้บ่มองเขานะเฮ้ย
เออโอ้ยเฮา
เอาคือแดงจังบัดนี้
เฮาไม่ได้เอาแฟบมาซักเนาะมองปลาซิวได้ก็เสื้อปลาซิวนะปลาซิวเป็นแผ่นอยู่นะ
โอ้ยได้บัดนี้ ใช่ตัวได้บัดนี้
เป็นวัง เขาเสื้อชิกชองด่างอันนี้ปลาซิวปลาซิวโนดตัวนึงปลาซิวเข้าตัวนึงนะเขาจะเสื้อชิกชองเลย นะฮะ เดี๋ยว เบิ่งมองก่อนปลดมองปลดไปว่า เขาจะเสื้อปลาซิวมองปลาซิวเข้านี่ก่อนเขาจึงเสื้อมองปลาซิวโนด
คนละซิวเฮ้ย
อืม ฮะ ก็คือสั้นใช่คือบางอย่างหนึ่ง ฮะ
ปลดก่อนแม่
ไม่มันเขาทำมาละ
ได้แล้ว กัดไปแนวได้เฮ้ย
ไปนี้นะ โอ้เลิกเลย
โอ้จะว่าตำบ่ จะว่าได้เด่นบ่หัน ใช่ไปร่องเงานี่บ่ เลิกบ่เฮ้ย
อุ้ยเลิกเลย อุ้ยเย็นดิ เออ ว้าว เลิกนี่ เลิกนี่เลิกนี่ เลิกนี่ ว้าวต้องเป็นแผ่นอยู่เฮ้ย เป็นแผ่นอยู่
มองมันยังบ่จม
จมยังขัดจบ ปัญหามันจะคือที่บอเป็นแผ่นเอง ไอ้ตี
มันคือร้อยขามเฉยซะเฮ้ย
ฮะ
ร้อยรอดปุดรอดปุดนะฮะ คนละมองบ่
เอายังมีสองสามยังเอาตัวนั้นมาอยู่ หากระเซอแล้วหลังหนึ่ง วันนี้เอามองปลาซิวตัวนี้ซื้อมองปลาซิวโนดซื้อ
ใช่ไปทางไหนบัดนี้
ปลาฉลายอีพี่น้องปลาตัวเยอะก็มี ฮะโต๊ะจังมันแล้วมันมันรอดมันเลย เดี๋ยวก็ซักอันนี้ก่อน มันแดงโพดยังมันเห็นมันมีที่ เสียวนะ
มองตาที โอ้ยมันรุดผีเป็นผู้อะไร
โอ้ มือเนาะ
อืม
กัดก่อนพี่น้องเอ้ย มองตาที่กัดก่อน
มีแต่น้ำมีแต่สลามทั้งหมด
ปลาวางนี่คันได้มืดนะพ่อเลย
โธ่
ปลาตัวเยอะก็มี ปลาคอก็มี
ปลาเยอะมันถือว่ามองหน่อยเจ้าคนน่ะ
หามีทื่อให้มองน้อยสิ เสือแล้วยังไรนะ ไล่ก่อน แย่ก่อน คืนบ่
ได้ขึ้นขึ้นเตียงแห้งนะแม่
ฮะ
เตียงแห้ง
แย่ก่อน แย่ทำนี่ก่อน ปลาเขาทำมันมีออก ต้องแย่ นี่ปลาดินี่พี่ นี่ปลามันนี่พี่ นี่ออก
อืมพูดดิ
นี่ ปลามันออก เดินออกนะ เดี๋ยวยามก่อน ยามก็ปิดเอาไปทำได้ นี่ถืออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยปลาซิวเข้านี่ นี่ไงมองนี่เห็นสองโต สามโต
สามตัว
นี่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 ปลากระเดิดก็มี อ่ะถืออยู่เขาต้องเก็บไปน้ำพอมันจะรูดดิ
ตีนมันดู
เอาก่อน เฮ้รูดละว่าไปท่านชุด โอ้
มันจะได้มันน้อยกว่าบ่
ถือแล้วมันรูด จริงถือลายอยู่ได้ไง
อืม
รูดรูด สองโต๊ะ อ๋อจับแล้วก็ไล่ไปไล่มาเลยนะ
ยุกโอ้ยมันชุดนะแม่
เอาว่าปากเลือดกะ
ปลาแบ่งก่อน
ถ้าเก็มหลังเนาะเอาแต่ปลาพวกที่มันเป็นแต่แซบแต่แซบก็ ปลาเป็นแต่แซบแต่แซบปลาซิว ปลาซิวเขาปลาซิวผู้เลยปลาซิวนี่เลย โอ้หลุดเนาะ หลุด
ช่องโตเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยช่องโต ฉีกบ่มองเลยเฮ้ย
ว้าดอกเหรอ
ชวนแต่ฉีกมอง นี่พวกกับพี่บ่
มองนี่ดิ มองนี่สองโต๊ะมองนี่นะ
ตกเด้อ
อืมเอา ยานเป้ ยานก็ได้ ปลาซิว เรียบร้อย
มันออกทางไหนนี่เฮ้ย
พูดออกละ ปลาน่ะลายแต่ว่ามันเฮาทำเฮาหลายมันมีอ้อ
เออเฮาต้องกางไว้ให้มันออกมาผู้เดียวมัน
เฮากางไว้แล้วเขาฮ่าถืออะไรอยู่ตีนพี่
เอา เด้อ
ปลาซิว เฮากางไว้แล้วก็เฮาก็ขโนนี่แหละ
บ่ทันเลย
เปียกคือเก่า อ่าขนาดโล
ช้ำน้ำช้ำน้ำแช่ตู้เย็นดู
น้ำขี้หิน นี่แหละ เอา เป็นเรื่องกับป่ามีอตธรรมก็
มันยังละออกเลยชูยกชูไหม
ที่จริงต้องซื้อแสไว้เนาะมันถือ
เออแม่
เวลาโตเติบ แขนมันเลยถือบ่
มันรอดเห็นบ่ มันหลายมันรอด
ถือเนาะ
เจ้าจะยามบ่
ถือ
บ่คืออยู่ฝ่ายเนาะ
ถือ ถืออยู่ฝ่าย ถืออยู่ได้
เออคืออยู่
ถือหาไม่ได้เนี่ย นี่นี่เนี่ยปลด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 เอา นี่ปลดเอาปลดเอา ก็ห้าวเฮาต้องปลดเอาไปน้ำเพราะว่ายามมันรูดยังไม่ได้เลย มันถือปลดเอาไปน้ำ ปลาซิวนี่มือนี่เฮ็ดเมนูหมก ปลาซิวนี่
ก็ถูลมยังกระดักกระโดดถู
อืม มันมีลมมันนี่
ลมสากันไหนใจ กระปูปูหน้าบ่ ฮะ โอ้เอาแล้วอะ
สรุปมองเก็บแล้วนะ นะมองไปซิวโนตส่วนเก็บ ได้ปลาน้อยเดียวนึงพี่น้อง เขาจะได้ปลาซิวเข้าในเมื่อมกนะมีได้มีเอาแต่ทำนะนี่
พอมุกแล้วหันกะเฮ้ย
นะนี่ มันน้อยโพดนี่นะ นะนี่ ปลาซิวเข้า อันนี้ปลาซิวปลาซิวฝ่ายอันนี้นะ นี่ปลาซิวเข้าเห็นบ่ ลูกๆมันบ่เลยเนาะคือเดียวเนาะ อยู่ฝ่ายนะซ้ำนี้อยู่ฝ่ายนะตัวนี้เยอะนี่นะ เดี๋ยวค่อยจะเมื่อซื้อเอาอยู่ฝ่ายอีกนะ ไปมานี่ไปหา เสื้อมองเอาปลาซิวโนดอยู่ฝ่ายคนนั้นตื่มบัดนี้ ว่าอยู่นี่เขาตั้งใจว่าจะมาเอาปลาซิวเข้านั่นแหละ แต่มันมันมีเอาแต่ตะทำเนาะมันหนาวนะเลย ปลาสลายหรืออยู่นี่นะ ไป ย่างไปพูดละบาดนี้ ให้บาดนี้ เสื้ออยู่ฝ่ายพูดละ เดี๋ยวพบเดียวอยู่พูดละบาดนี้ นี่ตอนนี้มาฮอดฝ่ายละ เดี๋ยวจะไปเสื้อ ปลาซิวก่อนเสื้อมองก่อน สุดแล้วเนาะ สั้นอะไรนี่ ปลาเป็นเนี่ย ปลาเป็นเนี่ยเอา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 ปลาคอโอ้ย ปลาคอ งมออกก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอ โอ้ ไปละ เออปลาคอมันอยู่แนวนี้เนี่ยปลาคอเนาะ ฮัน ฟังแซว เธอได้ไปเยอะก็เอา
โอ้เริ่มบกแล้วแถวนี้เนาะ
เบิ่งยกเบิ่งก่อน ถือลายแล้วบอก ลายเติบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไล่อีกก่อนจักพัก พี่ปลาซิวอยู่แคมได้ปลาซิวได้เออ เราต้องเสื้อมันจำแคมอันนี้ ปลาซิวอยู่แคมพี่เมิด อืมเจิมจำแคม มองปลาซิวคือ
ไปได้ไปแล้ว
ไปเลยมองปลาซิวถือเฮ้ยว้าดอ มายกเลยมายกกี่ตีนี่
โอ้ยตีทอด
ต้อง ต้องตีเอาได้อย่างไรได้ มันเกาะเงือบมันได้ชื่อ ให้เจ้าจับเอาสะ นี่นี่นี่เจ้าเห็นมันไปแล้วยกพอแบบน่ะ ไปเลย
โยกอะโยก
โก้ยมันฆ่าแต่ชื่อมันเกาะเงือบมันแต่ชื่อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งปลาอยู่ฉลามก่อนปลากิแลดนะ ขันได้ก็เอา โอ้วันนี้โหกบวันนี้นะ กบอยู่ที่หูนี่เลย โอ้ย ว่าอีหลี อ่อนโอ้ยออกหมดละ
รูปอยากยังป่า
จ้าตัวปลาซิวนะ ปลาซิวนะ ต้องเป็นหมูเป็นหมูจ้ะ ไล่ไปเชื่อมองได้เลย ต้องการปลาซิวนี่หลักๆนะ ฝ่ายนี้มีจะต้องการปลาเลอ ไล่มันไปที่มอง คือหลายแล้ววันนี้นะ หลายแล้วบ่ กระปูดดีเนาะ พยายามมันเอาอีเอาอีเอาอี เอามันหลายก่อน หลายเติบหลายเติบขึ้นไปปิด กูขึ้นไปปิดอยู่เทิงพี่น้องก็เฮาบีพ่อแล้วก็เฮาก็ลงมาเสื้อไหม้นั่น ปลาซิวนะพอดีทอดเลยทอดกรอบนะ กับตำหุ่ง ปิดเสียก่อน ปิดแล้วเสื้ออีรอบสองนะมีพ่อด้วยสำนีมันน้อย
ปลาซิวหนวด
ปลาซิวนี่สบายได้หาทอดได้ เมื่อก็ ล้างขั้นเกลือเป็นโน่ก็ทอดรู้แล้ว สบายอี
ขี่มันดิ
ขี้ห้องก็ไปได้ใส่ ทอดกระชุกไว้พร้อม ซิว ปิดหญ้าดิ
บ่ถือไล่มัน
ยามนี้กินแต่ปลาพี่น้องเอ้ยยามนี้ ดีแต่มีไฟนะ นี่ไฟจะกินเธอ
อืมฟ้าก็บ่ได้กินปลา เท่านี้แล้ว เอ้ยขาดสิได้กระบินมากขึ้นนกเจ้าแล้วอายเอ้ย <laughs> อี ปากเก็ดแล้วโอ้เบิดได้มองหัวเนาะ
มอง มองมีลมพ่นนี่ก้อยกันที่ไปกันแล้ว <laughs> มันจะมา
นี่ไม่ได้ฉายหมานว่าต้องห่วงเขาน่ะ ใจเย็นอืม
ไหนมาพี่น้องเอ้ยคือว่า เห็ดตัวนึงที่นี่ หาแนบได้
ถ้ามันมีมันกระโดดแล้วไปพูดไปพูด พี่พี่
แนบได้ละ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  เอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง เอาอีกตัวนึงเห็นอยู่กี่นี่ ทางอะไรวะ อ๋อแนว อ๋อละ
เท่านั้นแหละ เท่านี้แล้ว เท่านั้นแล้ว
เสื้อรอบสอง มองมัน ขี้ดินกล้ามนะมันถือนะมันเยอะขึ้นพี่น้องเอ้ยมันเห็นมอง แล้วมันมีถือไปเลยนะ อันนี้ก็พอละปลาเยอะก็ได้ละ เดี๋ยวเราเบิ่งปลาก่อน ปลาซิว พอละสักนี้
เดี๋ยวกิน อืมมาหุ้งปิดมาบางหัน
มาหุ้ง ไปเมื่อบาดนี้เดี๋ยวพบเดี๋ยวจะเฮิรนพระมาให้อยู่กินอยู่ปุ๊นี่ตอนนี้มาฮอดเฮิรนละ
ใช่เขากิน
นี่ไอ้กินไอ้กินไหมจ๊ะ
ป่าอยู่ตู้เนี่ยที่ตู้มันจะมาแกงที่แล้วหญิงเขาล่ะ
อืม
ใช่พออยู่
ปลา ไอ้ปลา
เออ
ห่านี่ แล้วว่าจะตำหุ่งทอดปลา
นั่นหน่อยฉัน
ล้างปลาก่อน จะเฮ็ดเมนูทอด กระแดงมาละปลากะ กระแดงมาละพี่น้องเลย
ลงเชือกเขานะ มาแล้ว อืมแล้วยังเอาแล้วบัตรเขาอยู่เขาอยู่ไปเลยเข้าไป
เมนูง่ายๆ ปลาซิวตั้งเลยพี่น้อง อันนี้ปลาซิวโนดมันจะมีโนดแล้วนี่เชื่อละโนดมันนี่อ่านี่ อันนี้ปลาซิวอันนี้มีมีโนดได้ปลาซิวเขานี่แหละตัวเยอะนี่ ทอดกรอบตำหุ่ง
มันน้อยอ๋อนี่
อ่ะนี่ นะปลาซิวกะเดี๋ยวแบ่งให้เมอีเมจะอ๋อเอาเอาว่าปลาซิวเข้านี่
อืมไปขี้อยู่
ปลาซิวเข้านี่ ปลาเยอะก็มีเอาพี่อ๋อปลาน้อยนี่ปลาซิวนี่
อืมมันก็ไปขี้อยู่จัง
นี่กินอ๋อเอา เอาเฮ้ยเพิ่นอ๋อก่อนเอาปลาซิวเข้านี่ตัวเยอะนี่แบ่งนะ
กิน เอาออก
ปลาซิวเข้าตัวเยอะนี่แหละ
มือมือ
เดี๋ยวอ๋อชื่อพักยาแล้วซีนกินนี่นั่น ที่เหลือค่อยทอดนะที่เหลือนะ
มันที่มีเครื่องเดียวมันไปกินบ่เนาะ
ราคายังไม่
ไอ้เมะแกง
จริงเนี่ยเพิ่นเอิญอยู่
อ้าวพ่อพ่อ
เออพอแล้วโอ้แต่โจะนี่เนาะ
เออนี่ดี
ปลาซิวเข้าปลาซิวก็ปลานี่ก็ ล้างแล้วแล้วนี่ซอกเกนแล้วล่ะ ก็จะทอดมื้อนี้ อีเบ้เพิ่นก็แบ่งให้ละเพิ่นจะอ้อเอา อ่ะเมื่อกี้กับแม่ก็ คูนหุ่งอยู่ ฮะในนั้นบ่ ร้องดังๆแน่ มันก็เพลงเดียวนะบ่
เพลงอันอันชื่อว่านี่ จะเป็นคุณแทน
ปรุงก่อน แป้งโน เกลือ
เบิ่งมาเห็นอ่ะ ห้องนะไม่เพลงนะกะ โอ้ในมันนี่ เฮ็ดก้าได้บ่นี่
ปูนก็ไม่ละ มันจะกินมันเลย
ลืมเลยเอ้ย ภาพอันนั้นน้ำปลาแกะออกแล้วก็ป้อนลงป้องเบิ่งดิ
ค้างก่อน
ว่าหรือว่ามันทันออกบ่ บ่พ้นห้วยบ่ได้เนาะลองเบิ่งอีก
เอาเพิ่นตกแล้วก็มันเฮาว่านไปแล้วมันก็มันออกแล้วมันนั่นก็มันตกนะ
เออมันยังออกอีก
ที่มาเอาโกดมันเกิดโกด
เอาไปเลย
ตัวเยยถ้าทอดหลัง หมอออกหลายนี่
อืมเป็นแต่แซ่บบ่ดีนะ ชิมอีกก่อน โอเค
คอยไปย้ายย้ายเตาก่อนเตาที่ไฟแห้ง
ไงแม่แม่เออ
นี่ซุกไว้นี่ อันนี้ซุกเลยตำหุ่ง
Là mày
เดี๋ยวตำหุ่งก่อนพี่น้องเลย ปาบมะนาวจะก่อน
ờ
พริกกับแม่นกิบตำแล้วล่ะ
máy
มะนาวเจอจากสองกีน เชื่อมก้อนนำจังหน่อยหนึง แป้งโน ปลาแดก
น้ำห้องแบบนี้
มาหุ้งเฮิมมาหุ้งกันเลย มาหุ้งกันมาหุ้งเฮิมแซ่บแน่นอน นี่โบ่งไปเชื่อละ โบ่งเฮละ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ อ่าแซ่บแน่นอน เบิ่งอันนี้ก่อนโอ้ขอบเลย เออตักอันนี้ก่อน เอาปงมาก่อน น้ำเทพงจะได้หรือปงนะ เออ มันไหม้เลย
บ่พอดี
ไหม้เลย
พอดีแซ่บ
ตักไม่ต้องไม่ไหม้มันไหม้ไหม้น้ำขม เดี๋ยวค่อยตำพุ่งต่อดีกว่า อืมโอเค
มาเข้าไม่ฟาด
อืม
ฟาดไปเข้า
เฮิงเติบได้แล้วที่กินตำหุ่งนี่นะ ปลาเนี่ยทอดน้ำหลังโอ้ไอเดียไม่
โยมันอันนั้นมันฟง
ปลาปลานี่นะอันนี้นะ
โอ้ยป้าไปใส่
กินก่อน โอ้ทุกวัยเนาะ
อ๋อ
ทุกวัยอยู่ท่าทุกวัยเลย
มีท่านะ
เอ้ยเป็นตะยาน เอ้ย มันพอนะ ปลาพอละ เอา จับจับก็คือเนี่ย ไป กินข้าวได้บันเดียว มาพี่น้องมาอันนี้แกงอ้ออ้อกระเมนนะอ้อปลาซิว ทอดปลาตำหุง
มีหุ่งอยู่ว่ามีหมดนะเบ้
กิบกินข้าวก็เพอกิบ มอง
เยอะ
เอาเอา
ยังมีแล้ว
หมดจ้ะ
เขาจะไป
กิบไปกินข้าวได้
เออ
อ่า
หมดอันนั้นนะ
ลงด้วย
หมดหน่อย
กรอบคักเลยมันนี่ปลาซิวนี่ ตำหุง
หมดน้อยมาแต่เลย
มันจะเพื่อนมั้ง
หมดน้อยมาเยอะ
เข้าง่ายเข้าเทนกับใบสองครึ่ง
เข้าเด้อพี่น้องผู้หลานเอ้ย ที่เข้าง่าย แต่มาหุ้งทอดปลาแกงปลา
ตำหุง อืม
เอาอันนี้ฉีดมาเลย
อืม ปลาตัวเงี้ยมึงดู อ่าตัว ปลาตัวเงี้ยนี่
น้ำมาเก็บมือ
เอาอีลูกเนี่ย
พี่นะนี่นะแม่เฮ็ดอะไรล่ะ
นะ
น้ำกินพี่
อยากเอาตัวแรกก่อน อืม เอาเข้าเลยพี่
เอาเข้าก่อน เข้าหน่อยห้อง ล่าเสียห้ามรักนะเข้าก่อน อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยนะข้อยก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้แล้วพี่น้องเลยก็ ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย